เจริญธรรมค่ะ มหกรรมถือศีลกินเจปี 2567 นี้นะคะ ดิฉันก็ยังอยู่ที่อุทยานบุญนิยมค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาตะลุยหลังร้านค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูเมนูอะไรนะคะ จะไปดูบริเวณที่สำคัญก็คือบริเวณล้างผักค่ะ พืชผักต่างๆ ที่จะมาเป็นวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารค่ะ เราจะไปดูกระบวนการแล้วก็วิธีล้างนะคะ ว่าเราล้างกันอย่างไร เราจะเริ่มก่อนเร่งเขาเรียกว่าเส้นทางด่วนนะคะ เส้นทางเร่งด่วน จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาทำอะไรเหรอคะ น้ำแรกอะไรคะพี่น้อย
น้ำด่างทับทิมค่ะ จะได้ความสะอาดมากยิ่งขึ้นแล้วพอดีแตงเนี้ยมันเป็นแตงไร้สารอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อไร้สารพิษอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะก็เลยต้องทำความสะอาดให้ดีสักหน่อยค่ะ
พี่น้อยนี่เล่นแบบว่าทุกลูกอย่างนี้เลยเหรอคะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะได้ประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นสำหรับเร่งด่วนพืชผักไร้สารพิษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะมีน้ำด่างทับทิมแล้วก็
แล้วก็น้ำธรรมดาเพื่อที่จะได้ล้างน้ำด่างทับทิมออกอีกน้ำหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอีกน้ำหนึ่งน้ำเปล่า
อีกน้ำหนึ่งน้ำสามค่ะนี่คือด่วนถ้าปกติก็จะอยู่ทางนู้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางนู้นจะล้างมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ แต่เส้นทางด่วนของเรานะคะก็อยู่บริเวณนี้ค่ะท่านใดมีนิดหน่อยหรือว่ากระสอบหนึ่งก็ ครัวต้องรีบใช้ก็จะมาบริเวณนี้เลยนะคะ ก็จะมีทีมงานรอนะคะรอที่สำหรับล้างหรือว่าเมนูของฐานไหนที่ไม่เห็นคนล้างก็มาล้างเองก็มีค่ะเอ๊ะแอบไม่เห็นนะคะกำลังถูกำลังขัดอะไรนะคะขัดเลขกันหรือเปล่าขัดอะไรหรือเปล่าโอ้โห อ๋อเจริญธรรมค่ะ ขอทำอะไรกันอยู่คะ
อ่ะล้างไอ้มันแก้วจ้า
มันแก้วนี่เป็นวัตถุดิบทำหลายเมนูเลยนะคะโดยก๋วยเตี๋ยวหลอดก็ทำหลายขนมก็ทำหลายอย่างเลย
ค่ะ
แล้วขั้นตอนในการล้างมันแก้วนี่เป็นยังไงคะมะพัดนะคะ
ต้อง แช่ก่อนนะคะเนี่ย
นี่มาอย่างนี้เลยใช่ไหมอันนี้มาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ที่ มา อย่างนี้ค่ะแล้วก็มาแช่ก่อนแช่เสร็จก็มาล้างก่อนล้างแล้วก็ไปปอกอีกทีหนึ่งค่ะ
เขาเรียกว่าแบบขี้ตมมาเลยออกจากดินมาเลย
ค่ะค่ะนี่ค่ะขี้ตมค่ะนี่ ค่ะ ออกจากดินมาเลยค่ะ แล้วมาขัด
ก็ต้องมาแช่
ค่ะแช่นี่ค่ะค่ะ
นี้ใช่ไหมคะ แช่นี้แล้วก็ต้องมาขัดอีก
ค่ะ
ขัดแล้วก็
ต้อง
เป็นอย่างนี้ได้ยังคะ
ต้องไปปอกอีก ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้อีกนะคะ
จะมีแบบนี้อีกค่ะ
ประพัดต่อไปทำยังไงคะ
นี่ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะนี่ รายการทำแบบนี้ นี่แบบนี้ออกก่อนนี่ นี่อย่างนี้ค่ะนี่ นี่แบบนี้นะจ๊ะเพื่อจะไป ทำให้สะอาดอีกรอบหนึ่ง มาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ โอ้ไม่มีเล็บแล้วจ้ะ
อ๋อก็คือจากตรงนี้แล้วให้ทำขาว
ค่ะใช่ทำให้
อ่องร่องอย่างนี้นะคะ
ค่ะจ้ะจ้ะจ้ะให้ขาวอ่องร่องแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะกระบวนการล้างของเรานะคะโดยเฉพาะมันแก้วแล้วก็ผักหลายอย่างที่มาอย่างนี้เลยค่ะมาอย่างขี้ตมประพัดมาดูเทียบกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ พืชผักที่จะนำไปประกอบอาหารนะคะพวกเราก็จะพิถีพิถันในการทำความสะอาดมากค่ะก็หวังว่าท่านผู้ชมนะคะก็ไว้วางใจได้นะคะสำหรับการล้างผักแล้วก็ การล้างวัตถุดิบต่างๆที่จะนำไปประกอบอาหารกันค่ะ